นี่ไม่ได้เล่าละง่วงนะฮะ เพิ่ง เพิ่งลงจากไลฟ์นะฮะ
อ๋อ
ขึ้นมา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 ง่วง
เป็นมาง่วงนะครับ
ไม่ใช่มีคนดึงขึ้นมานะฮะ
อ๋อผมกดกดเชิญแต่ต้นๆมั้งครับ
อ๋อครับ
ครับสรุปจะไปนอนแล้วใช่ไหมครับ
เอาเล่าเรื่องการนอนก็ได้เอาเล่าเรื่องการนอนดีกว่า
เราเรื่องการนอน
พอดีเพิ่งคุยกับสาวๆแล้วก็เขาปิดห้องแล้วลงมาเลื่อนเห็นก็เลยมาหยุดดูแล้วพอดีมันเด้งขึ้นมา
อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขึ้นมานั่งหลับในใช่ไหมครับผม
เรียกขึ้นมาดูเอ้ยก็ก็ดีนะ
ขึ้นมานั่งหลับใน
เออขึ้นมานอนก็ดีเหมือนกันนะขึ้นช่องมา
ครับผมเขาเขา
ได้หวย
นอนกัน
ยี่สิบสองครับยี่สิบสอง
เนาะ ได้หวยแล้วใช่ไหม
มีมีมีรายการหนึ่งเขาบอกมาครับมาไม่มาตัวใครตัวมันถ้ามาก็มา
ครับมีรถขายรถมีบ้านขายบ้านอะไรนะฮะ
มาแบ่งให้ผมด้วย
<laughs> มีมีรถขายรถมีบ้านขายบ้าน
ไม่ถูกตัวใครตัวมันแต่ถ้าถูกปุ๊บ ทิ้งกันละตาย
อืม
<laughs>
คุณ คุณสองช่องแล้วคุณโชคของอาจารย์โอเล่กับน้องต้า สไอ้นั่นเขาหกสองสองอันนี้สองสองสองตัว
โอ้ผมเสียดายมากเลยตั้งแต่ไอ้สองสามออกนะ พอผมไปดูรายการโอเล่อาจารย์โอเล่ก็มีสองสามหนึ่ง รายการของช่องอ้าปากค้างก็ อ่าอะไรนะ สามสามสองหนึ่ง หรือสองหนึ่งสามอะไรมันจะวนอยู่แค่เนี้ยใช่ไหม
<laughs>
มันมันจะเห็นหลังจากที่ออกไปแล้วอะแปลกมากเลยสามสามที่ ถ้ามาก่อนก็อาจจะสะดุดเลขนี้แล้วก็มันจะได้กลับใช่ไหม อ่ะ ตอนนี้เป็นช่วงสุญญากาศนะครับยังไม่มีคนมาเล่าเรื่องผีนะครับผม
อืมนั่ง
อ๋อ
วันหลัง
ทางในเหรอน้องคุณปลา
ไม่ ไม่ใช่ผมผมง่วงครับผมเพิ่งลงจากไลฟ์ผมก็เลยเลื่อนเลื่อน
อ๋อไม่เป็นไรครับตามสะดวก
ก่อนจะนอน อะไรเลื่อนเลื่อนเล่นดูไง
อืมอันนี้นี่นี่
มามาเจอห้อง
ก็วันนี้ไปดูมหัศจรรย์หมู่รายการ อ่า
จริงๆแล้ววันหลังจะมาเล่าเรื่องที่เพื่อนเจอมาจากในในป่านะในดงอะ
ครับดีครับผม อาจารย์เนก็บอกว่า เจอเคสที่ มีวิญญาณแฝงเนี่ย เยอะมาก อย่างวันนี้ที่ดูก็เขาเป็นไลฟ์สดแล้วก็เชิญคนหนึ่งมาชื่ออะไรไม่รู้ผู้หญิง
อืม แล้ว
ปรากฏว่าเป็นเหมือนแม่แม่ในอดีตชาติ
แล้วเออ
มาเหมือนดลใจให้ผู้หญิงคนเนี้ยเปลี่ยนชื่อ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไปเป็นชื่อมุกดา ซึ่งซึ่งวิญญาณเนี่ย
ช่วงนี้ ช่วงนี้กลัวผีต้องปิดไฟก่อนนะถ้าผมกลัวผีผมจะปิดไฟ
วิญญาณกับตัวผู้หญิงคนเนี้ย ก็คือชื่อเหมือนกัน ตอนนี้อาจารย์เนก็บอกว่า ผีตนเนี้ย วิญญาณตนเนี้ย อดีตชาติเนี่ย เขาก็คุยกันนะถามว่าเป็นอะไร น้ำเสียงของของวิญญาณที่มาแฝงร่างเข้าสิงก็เหมือนพูดแบบเสียงดัง เสียงดังเหมือนคนโกรธนะ
ไม่พอใจนะฮะ
แล้วก็บอกว่า แล้วก็บอกว่าเขาเป็นแม่ ผู้หญิงคนนี้เป็นลูกเขา แล้วปรากฏว่าก็ให้ใช้ชื่อเหมือนกันชื่อ ใช้ชื่อว่ามุกดานะครับ แล้วก็อาจารย์อาจารย์เนหรืออะไรก็ถามว่าต้องการอะไร เขาก็บอกว่าเขาอยากจะให้ผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นอดีตชาติลูกเขาเนี่ย ให้ทำบุญสร้างกุศลให้เขาด้วยอะไรประมาณนี้ อยากให้คนเนี้ยได้ทำบุญตลอดไปมาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีอะไรประมาณนี้ และอาจารย์เนก็บอกลักษณะอย่างเงี้ยมีเยอะแยะที่ไปเจอมา นั้นพอผมมานึกเออคนไทยประเทศไทยก็จะโดนผีแฝงผีบรรพบุรุษอะไรต่ออะไร แต่เรื่องพวกนี้
จริงครับ
พวกฝรั่ง
มันมีจริงอะ
ฝรั่งต่างประเทศไม่ค่อยมีอะไรครับผม
ผมลืมเล่าคุณ เออผมลืมเล่าคุณเดี๋ยวผมไหนคุณพูดให้จบก่อนนะผมจะพูดสักเรื่องหนึ่ง
จบจบแล้วครับจบแล้ว
ที่ที่มันมันโอเคคือว่ามันเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะตอนนั้นมีแม่ป่วยอยู่นะแม่ผมเนี่ยป่วยคราวนี้แกก็พูดพูดพูดเพ้อไปทั่วพูดแบบ
อืม
แกหลงละเมอไปคนแก่ใช่ไหมล่ะอายุเยอะคราวนี้แกพูดเหมือนไม่ใช่เป็นแม่เราไงเราสงสัย
อืม อืม
ผมได้สงสัยผมพี่ผมก็ให้เข้าไปดูแต่ผมอยู่ห่างประมาณสักถ้าตีเป็นเมตรก็อยู่สักห้าเมตรได้ห่างจากแม่นะคนเข้าไปดูกันแต่ผมไม่เข้าไปใกล้ไงผมอยู่ห่างๆโอ้แกพูดไม่เหมือนไม่เหมือนแม่เราอะคราวนี้ผมก็เลยท่องคาถาบทที่ผมเคยท่องนะบทบทคาถาที่ว่าเกี่ยวกับพูดผีอะแกได้ยินเฉยอะเอา
อืม
คราวนี้แล้วก็แล้วแกก็เปลี่ยนเสียงหลังจากนั้นแกก็เปลี่ยนเสียงหายแกพูดว่าไงเสียงใครมันมาสวดมนต์อยู่แถวนี้วะกูสามมาเล่นมาเล่นด้วยแถวนี้ดันมาสวดมนต์กูหัวคูเขาได้ยินได้ยังไงเราในเมื่อเราพูดเบาๆกับพูดแบบกระซุบกระซิบไกลมากอ่ะห้าเมตรไม่ได้ยินหรอกเพราะพูดพูดแต่ในลำคอเราน่ะเหมือน
อืม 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 อืม
เหมือนนึกสวดเอาอะ
ครับ
แต่เราสงสัยแต่การสวดของเราได้ผลดีมากคาถาบทพวกชุมนุมเทวดารวมกันเนี่ย สักเคอ่ะ
อืม
พวกเนี้ยบทเนี้ย เออผมเชื่อเลยคราวนี้ผมเลยเชื่อ คันเป็นอย่างที่ว่าปู่ย่าตายายอาจจะเข้ามาครอบงำไง
อืม
เพราะ เขาพูดเหมือนกับญาติเราคนหนึ่งวันพี่สาวแม่ที่เสียไปแล้วสำเนียงการพูดอ่ะมันเหมือนอย่างนั้น
อืม
กูมันอุตส่าห์มาเล่นด้วยทำไมมัน ไม่เสียงสวดมนต์นะกูรำคาญว่าขู่ว่าเขาไม่อยู่แล้วเขาว่าเงี้ย เหมือนเขามาสิงสู่อ่ะ หรือว่าคนป่วยพวกสัมภเวสีชอบจะมาสิงสู่อยู่แล้วจิตอ่อนก็แล้วก็ช่วงพอได้พูดเราอ่อนจิตอ่อนแหละ
อืม อืม
จิตเราตกมันก็จะเป็นไปได้ผมผมเลยสงสัย เพราะแกพูดไม่เหมือนที่แม่เราเราก็ต้องรู้จักใช่ไหม
อืม
เพราะแต่เออแต่ว่าการพูดมาเหมือนเป็นพี่แม่ที่เสียไปแล้วไง แต่ผมคิดว่าคงใช่
อืม
ผมเชื่อตรงที่ว่าผมสวดมนต์เบาๆในใจแล้วได้ยินเนี่ย <laughs> ผมเลยเชื่อ
อืม
นี่แหละผมลืมเล่าให้ฟัง
อืม
ผมชอบคาถาเนี่ยผมบอกไง ผมก็เลยนึกได้ผมลองสวดดูไง เออก็โอเคดี
ครับ ครับ
คราวนี้บทสวดมันอาจจะไม่ถูกกับพวกพูดผีไง
อืม
บทสวดชุมนุมเทวดาเนี่ยสักเคบทเนี่ย ป้องกันผีหลายๆอย่างผมก็เอามารวมๆกันสวดสวดเบาๆเหมือนคุณกระซุบกระซิบเนี่ย
อืม
กระซิบในปากมันมีทางได้ยินหรอกห่างอยู่แล้วเราสองวาเนี่ยก็ไม่ได้ยินแต่นี่มันประมาณ
สวัสดีครับ คุณชอบกินมะขามป้อม
สี่ห้าวา คือว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าเป็นเรื่องจริงด้วยที่ผมผมเลยเชื่อว่าผมสวดเบาๆแบบพูดในใจนะ ทำปากครับความมีความมิตเบาๆอ่ะแต่เขาไม่ได้เห็นเราหรอกนะ แต่เขาได้ยินว่ามีคนสวดมนต์เขาพูดออกมาอย่างเงี้ย เหมือนว่าบทสวดของเราไปรบกวนสมาธิเขาประมาณนี้รบกวนจิตเขาอะ
อืม แต่แต่คนแก่ๆเนี่ย โดยมากเนี่ยพูดอะไรเบาๆเขาจะได้ยินนะ
ใช่แต่ผมไม่ได้พูดออกเสียง
คุณกัลยาว่าจริงไหม
ก็จริงแต่ผมไม่ได้พูดออกเสียงหรอกผมไม่อยากให้ใครรู้ด้วย
อ๋ออันอันนี้อันนี้นึกในใจเลยใช่ไหม
ผมก็ไม่ได้ ผมสวดเบาๆนั่นแหละผมสวดในใจแบบมันไม่ได้พูดออกมาเป็นเสียงแบบให้ใครได้ยินหรอกผมก็
ไม่ไม่เพราะว่าเพราะว่าผมเคยนานแล้ว คนแก่จำไม่ได้แล้วว่าใครแล้วผมก็กระซิบกระซิบ คุยกับ
อืม
พี่น้องหรืออะไรแล้วปรากฏว่าเขาก็อยู่ไกลแล้วเขาก็ได้ยิน
ใช่
<laughs>
แต่ผมพูดเนี่ยมันเหมือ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 นลมหายใจของเราเฉยนะอย่างคุณลองสวดสักเคดูถ้าพูดแบบในลองสวดดูสวดแบบ มันเหมือนแบบว่าแค่ได้เป็นลมหายใจออกมาจากปากเรามันมันไม่เป็นศัพท์หรอกที่ว่าเขาฟังอ่ะ
เอาตัวอย่างตัวอย่างคุณปลาลองตัวอย่างดิ
มันเบามาก ตัวอย่างคุณก็ไม่ได้ยินแล้วเพราะผมไม่ได้สวดออกเสียง <laughs> มันไม่ได้ยิน มันไม่ได้สวดออกเสียงเราถึงแปลกใจว่าทำไมเขาได้ยิน
สวด
เขาสวดในใจนะพูดง่ายๆสรุปแล้วสวดในใจนั่นแหละก็
สวดในใจนะ
อืม
สวดในใจ
ผมก็ไม่อยากให้ใครได้ยินว่าผมสวดไงผมก็เลยไม่ได้สวดออกมาเป็นเสียงออกมาให้ใครรู้นะ ผมสวดแบบสวดในใจนะ
อืม
มันก็เลยเนี่ยผมงง
สวัสดีไทร่า
ผมเลยเชื่อว่าวิญญาณต้องมีจริงแน่นอน วิญญาณ
อืม
มีแน่นอนเพราะว่าการพูดจาของคนมันผิดปกติเราก็จะรู้เลยแหละว่ามันสำเนียงการพูดจา มันจะแฝงไปหรือว่าพูดไม่เหมือนคนเดิมเนี่ย
อืม
มันผิดปกติ แล้วก็นี่มามางงตรงที่ว่าสวดเบาสวดในใจเราได้ยินเนี่ย
แล้ว แล้วคุณปลาคิดว่าจริงไหมว่าบงบางครั้งโดยมากคนที่โดนวิญญาณแฝงเนี่ยจิตอ่อนเชื่อไหม
ผมเชื่อตอนเขาป่วยไงผมก็จะเป็นเหมือนกันเวลาป่วยนะเวลาเป็นไข้นะมันรู้สึกจะหวาดหวาดเนี่ยเวลาเราเราเป็นไข้นะจะหวาด
อืม
เราเป็นเป็นไข้ถึงจะเป็นมีความรู้สึกนะแต่ผมจะมีผมก็จะสวดไงเราแต่ก่อนเราสวดไม่ค่อยเป็นเราไม่ได้ศึกษาเนี่ยเรามาสวดเป็นอะไรเป็นมันก็ดีแล้วพระเราก็เยอะแยะมันก็มันเป็นถามว่ามันขลังไม่ขลังหรอกแต่ว่ามันเป็นในที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของผมเนี่ย ผมก็จะเอามาแล้วผมก็แต่ว่าสู้การสวดไม่ได้ผมลองละพระเพื่อนนี่ การสวดจะรู้สึกว่า
อืม
ทำให้เรามีพลัง power ขึ้นมาเลยการสวดมันตัวจะร้อนขึ้นเลย
อืม
แต่ผมทดลองสวดดูนะ รู้สึกมีพลังในตัวขึ้นมาเราหลับตาสวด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 เยอะๆเนี่ยมันจะร้อนขึ้นมาเหมือนมันมีพลังเข้ามาหนุนเราอะ เหมือนมีรัศมีบางอย่างเข้ามา ทำให้เราแกร่งขึ้นอะ ความรู้สึกจากตัวผมเองนะ
อืม
ที่ผมสวดนะ ถามว่าพระเนี่ยช่วยอะไรได้ไหมก็ทำท่าเอามาแขวนไปอย่างนั้นแหละแต่พอผมรู้แล้วมันไม่ได้มีอะไรหรอกสำหรับผมนะ แต่ว่าการแต่บทสวดนี่มันแน่นอนจริงๆอยู่
อืม
แต่ว่ามันโอเคอะ ที่ผมทดลองด้วยตัวเองนะ
อืม
แต่ผมก็ชอบอยู่ดีละพระเครื่องเพราะคนชอบ
มีใครอยากจะขึ้นมาเล่าเชิญนะ เหลือประมาณยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวจะลงไลฟ์นะครับครบสามชั่วโมงแล้ว แล้วก็แจ้งว่าพรุ่งนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวปลายปลายเดือนนี้ผมจะไปบริจาคเลือดนะครับโลหิต
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นเร็วๆอาจจะ สามทุ่มลองขึ้นสามทุ่มเลยดีไหมคุณกัลยา เลิกสักเที่ยงคืนจะมีคนเข้ามาดูไหม
ดีค่ะทุ่มก็ดีค่ะ
เออแชร์ เออคุณคุณแชร์ไปด้วยก็ดีนะจะได้ติดตามกันก่อนนะ
ดี
เอาติดตามหน่อยนะ
ขึ้นเร็วๆก็ดีค่ะ
อืมเดี๋ยวจะลอง
คุณคุณ
ให้ลงเร็ว
ขึ้นเร็วๆเพราะว่าผมต้องรีบนอนเร็วให้เลือดมันเลือดมันตก เลือดมันสมบูรณ์นะครับจะได้ไปบริจาคเลือดได้
เดี๋ยว คุณแล้วแล้ว แล้วคุณแชร์วันไหนคุณจะอะไรคุณก็แชร์มาแล้วผมก็มีมีเรื่องจะมาเล่าอีกสักเรื่องนะ
อืม
ว่านะ
ได้ครับผมได้เลย
นะ
อ่ะมีใครอยากคุยอะไรเหลือสิบแปดนาที อยากเล่าเรื่องผีเชิญนะครับ น้องป้อมรับไปหรือยังคุณเอวันนี้ไม่มีเรื่องคุยแล้วโอ้สวัสดีครับคุณพี่หมอ คุณพี่หมอเอาหายไปเลยกดละหายไปเลย คุณพี่หมอนี่เขาขับรถ ผ่านป่าช้าใช่ไหมเป็นพยาบาล ผมจำไม่ผิดคนนะ
อืม
เคยเห็นผีอยู่
มันมีอยู่แล้วนะ
โอ้
แต่ มีใครเหมือนผมไหมเนี่ย เวลาผมกลัวผีเนี่ยผมจะชอบปิดไฟเลยนะ แปลกกับชาวบ้านไหม <laughs> บางคนเขารีบเปิดไฟ ไอ้ผมไม่รีบปิดไฟแล้วเราก็คลุมผ้าผีจะได้ไม่เห็น
อืม
<laughs> ไม่เหมือนชาวบ้าน
ไม่จริงหรอก
ผมไม่เหมือนชาวบ้าน
เปิด เปิดไฟละผีมันไม่เห็นแสงไฟสว่างครับ
ไม่ใช่ผมเนี่ยปิดไฟแล้วผีจะได้ไม่เห็นเรา
<laughs>
ความรู้สึกเหมือนเวลาเราผมในเวลาเพลงผมรู้สึกเศร้าเนี่ยผมจะฟังเพลงเศร้าร้องเพลงเศร้า
อ้าวมะขาม
แล้วมันจะหายเศร้า
มะขามป้อมมะขามเปียกมาแล้วเหล้าขาวสมชาติไปไหนอะ
บางคนเขาต่างจากผมอีกถ้าถ้าเศร้าห้ามฟังเพลงเศร้าถ้าฟังเพลงเศร้าเขายิ่งแต่จะเศร้าไงเขาบอกแต่ผมมันไม่ใช่แบบนั้น
คุณกุหลาบแดง เก้าสิบเก้าดอกหายไปไหนอีก จริงๆมันต้องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกไม่ใช่เหรอ
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งให้ให้แฟนไปไงอีกดอกหนึ่ง
เคยเจอผี ไหมครับ
กลัวผีทุกวันเลย
กลัวผีทุกวัน
กลัวผีทุกวันก็มานะ
ห้ามใช้คำผวน ผีอะไรเจอผีอะไร
กลัวเพราะว่า ทำทำงานอยู่ในใกล้ห้องเย็น
อ๋อ
หืม
มาแล้วคนที่ ช่องต้องการ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน